เด็กสาวไปที่ประตูไซต์งานเก็บของเก่า แต่ดันไปเจอหัวหน้าคนงานเห็นแล้วก็ตะโกนด่าเสียงดัง ห้ามเก็บของพวกนี้ ไปไปไปให้พ้น ทันใดนั้น หัวหน้าไซต์งานปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขาสั่งให้คนงานรีบไปทำงาน แล้วก็เดินมาหาเด็กหญิงแล้วหยิบถังเหล็กขึ้นมา อันนี้ขายได้เท่าไหร่ เด็กหญิงส่ายหัว แสดงว่าไม่รู้ ไม่รู้จริงๆไม่รู้ งั้นก็เอาไปเลยแล้วกัน ขอบคุณลุงค่ะ นี่คือคุณเฟิงหัวหน้าเรา ขอบคุณค่ะผู้อำนวยการเย่ เจ้านายพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน หลังจากนี้ของเก่าข้างนอกไซต์งานเก็บได้ตามสบาย แต่ว่าต้องระวังความปลอดภัยด้วยนะ เย่เหอต้าเยี่ยน เพื่อที่จะซื้อชุดนักเรียนให้กับน้องสาวฝาแฝด เธอก็เก็บของเก่าข้างนอกมาได้มากกว่า1 เดือนแล้ว และอีกด้านหนึ่งของโรงเรียน น้องสาวซื้อชุดนักเรียนไม่ได้ ทุกสัปดาห์ในพิธีการเชิญธงชาติ เธอจึงต้องแอบร้องไห้อยู่ในห้องเรียนเงียบๆ มองดูเพื่อนๆในสนามที่สวมชุดนักเรียนอย่างเรียบร้อย ร้องเพลงชาติและเชิญธงชาติ เธอปรารถนาเหลือเกินที่จะมีชุดนักเรียนสักชุด เพราะพ่อเสียไปตั้งแต่ยังเด็ก ส่วนแม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดี เสียงสั่นสะเทือนอ่านเนื้อหาข้างบน ให้ทุกคนฟังทีละประโยค ป้ายจราจรเป็นของที่เราเก็บมา ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณและซางหงซิงอย่างหุย แน่นอนว่าค่าปรับควรจะปรับเราเท่านั้น แค่เราไม่มีเงินจำนวนมากขนาดนั้น เรามีทั้งหมด 313 หยวน5 เจียว รวมถึงเงินที่พวกคุณช่วยเราเก็บขยะขายด้วย พี่น้องสองคนต่างก็เกรงใจกัน ต่างอยากให้กันและกันไปเรียน แล้วพี่สาวก็คิดวิธีหนึ่งขึ้นมาได้ นั่นก็คือการจับฉลากเพื่อตัดสินใจว่าใครจะไปเรียน ใครได้อันยาว คนนั้นก็ไปเรียน ตกลงนะห้ามคืนคำ ฉันขออันนี้ มีมดกลุ่มหนึ่งไต่ขึ้นแขนเสื้อเขาเข้าไปในเสื้อ ซึ่งทำให้ท่านขุยเผยตัวตน เมื่อเผชิญกับคำถามของท่านปู่จาง ท่านขุยจึงต้องบอกความจริง และชมเชยฝีมือการปลูกพืชของท่านปู่จางอย่างมีไหวพริบ คำตอบที่แสดงถึงความฉลาดหลักแหลมนี้ทำให้ท่านปู่จางดีใจจนปิดปากไม่ลง จึงอนุญาตให้ท่านขุยถามได้ตามใจชอบ และท่านขุยก็ไม่ลังเลที่จะถาม แต่รู้สึกหมดแรงเหลือเกิน เพราะทางไปโรงเรียนไกลมาก เลยทำให้ผู้ใหญ่บ้านจัดเตรียมจักรยานเก่าให้คันหนึ่ง พูดจบก็พาหนูเล็กออกไปดูรถ หลังจากน้องสาวออกไปแล้ว แม่ก็เปิดมือของหนูเล็ก จึงพบว่าในมือของหล่อนมีกิ่งไม้สั้นๆอยู่ แม่ แม่รู้ นี่แหละที่แย่แอบไปหัก ที่เธอหักไม่ใช่แค่กิ่งไม้ แต่เป็นความฝันของชีวิตเธอ เธอสละโอกาสเรียนหนังสือให้กับน้องสาว แล้วก็ถึงวันเปิดเทอมเร็วมาก พี่น้องสองคนคนหนึ่งสะพายกระเป๋าไปโรงเรียน อีกคนสะพายตะกร้าไปเก็บของเก่า แต่เล็กๆกลับยังไม่ยอมไปเสียที นางอยากจะแลกกับพี่สาว พี่สาวเห็นดังนั้นจึงผลักน้องสาวขึ้นรถไปเลย มองดูแผ่นหลังน้องสาวที่กำลังจากไป น้ำตาของพี่สาวไหลไม่หยุด นางปรารถนาเหลือเกินที่จะได้ไปโรงเรียนกับน้องสาว เล็กๆนำหลักฐานความยากจนมาที่โรงเรียน โรงเรียนก็จัดการตามมาตรฐานของนักเรียนยากจน ฉันได้ลดค่าเล่าเรียนและค่าหนังสือให้เสี่ยวเยี่ยนแล้ว แต่ค่าชุดนักเรียนและค่าใช้จ่ายอื่นๆจิปาถะ รวมกันแล้วก็ยังสูงถึง 48 หยวนสำหรับครอบครัวของพวกเธอแล้ว นับว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ทีเดียว เสี่ยวเยี่ยนวางถุงผ้าในมือลงบนโต๊ะ ข้างในเป็นของที่พี่น้องสองคนเก็บได้จากการเก็บของเก่า เงินที่เก็บสะสมมา แล้วครูก็ตรวจนับเสร็จแล้วบอกเธอว่ายังไม่พอเลย เสี่ยวเยี่ยนพูดพร้อมน้ำตาคลอว่า หนูไม่เอาชุดนักเรียน อะไรนะไม่เอาชุดนักเรียน ไม่เอาชุดนักเรียนได้ยังไง อาจารย์ใหญ่จึงอธิบายให้เธอฟังว่า โรงเรียนมีพิธีการเคารพธงชาติทุกสัปดาห์ นักเรียนต้องใส่ชุดเหมือนกันร้องเพลงชาติ ก็เธอใส่ชุดแบบนี้ยืนตรงกลางนี่แหละ งั้นฉันขอเวลานิดหนึ่งค่อยซื้อ ขอเวลานิดหนึ่งค่อยซื้อ ค่อยๆซื้อเถอะ ขณะนั้นรองผู้อำนวยการก็เห็นเหตุการณ์ที่เจ็บปวดใจ เขาอนุญาตให้เสี่ยวเยี่ยนซื้อทีหลังได้ เขารู้ดีว่าเด็กคนนี้ต้องลำบากแน่ๆ ตอนเที่ยงกินข้าว เพื่อนคนอื่นๆ สั่งกับข้าวกันเยอะแยะ ส่วนเสี่ยวเยี่ยนขอข้าวแค่4 ขีด นั่งอยู่คนเดียวฝั่งตรงข้าม กินแต่มะระดองที่เอาจากบ้านมา อีกฝั่งหนึ่งพี่สาวเก็บของเก่าได้เต็มตะกร้าเลย พอขายของเก่าเสร็จ เธอก็เห็นกองหนังสือเก่าๆ หลังจากค้นหาอยู่พักใหญ่ ก็เจอตำราเรียนมัธยมต้นสักที จึงถามลุงว่าจะขายให้ตัวเองสักเล่มสองเล่มได้ไหม ลุงเห็นว่าหล่อนอยากเรียนรู้มาก จึงบอกให้เลือกเอาเลย เอาไปเลย แค่นั้นเอง นับจากนั้นเธอก็กลับบ้านแล้ว เริ่มเรียนเองทุกวัน เมื่อน้องสาวกลับมาจากโรงเรียน เธอก็รีบเก็บหนังสือซ่อนไว้ เพราะกลัวน้องสาวจะรู้ แล้วคิดอยากจะลาออกจากโรงเรียน หลังจากนั้น เอยิ่งเก็บของเก่าไปด้วย และหาเวลาเรียนหนังสือไปด้วย แต่สุดท้ายความลับก็ปิดไม่มิด วันนี้พี่ใหญ่กำลังตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ ไม่ทันได้สังเกตเลยว่าน้องสาวกลับมาจากโรงเรียนแล้ว พอเห็นอย่างนั้น น้องสาวก็คิดแผนการขึ้นมา ผลักรถให้ล้ม สร้างสถานการณ์ให้เหมือนกับรถล้ม พี่สาวได้ยินเสียงดัง รีบวิ่งมาดู ค่อยๆพยุงเธอกลับบ้าน เสี่ยวเยี่ยนบ่นเจ็บปากไม่หยุด จนถึงวันรุ่งขึ้น เธอแกล้งไม่ลุกจากเตียง บอกว่าเท้าเจ็บมาก เดินไม่ได้ และก็ขี่จักรยานไม่ได้ด้วย ต้าหยางตั้งใจจะไปขอลาหญิงสาว แต่ตอนนั้นน้องสาวกลับพูดว่า พี่อย่าไปช่วย หนูลาแล้ว พี่ไปเรียนแทนหนูวันนี้ไม่ดีกว่าเหรอคะ เนื้อหาเรียนของเราช่วงนี้ พี่ก็เรียนเองที่บ้านหมดแล้วนี่คะ ไปเรียนก็ต่อยอดได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่มีใครจำพี่ได้หรอกค่ะ น้องสาวบอกว่ารอให้เธอเลิกเรียนกลับบ้าน แล้วสอนเนื้อหาที่ครูสอนวันนี้ให้ฉันหน่อย ไม่ได้เหรอ ต่อไปนี้เราสองคนสลับกันไปโรงเรียน สลับกันไปเก็บของเก่า อย่างนั้นก็ไม่เสียเวลาทั้งสองอย่าง แต่พี่สาวคนโตก็ยังไม่ยอมรับ เห็นน้องสาวลังเลอยู่ น้องสาวเลยต้องบอกว่าถ้าไม่ยอม ตัวเองก็จะไม่ไปโรงเรียน พี่สาวเลยจนใจ ต้องยอมจำนน ตามคำบอกของน้องสาวจึงหาห้องเรียนเจอ แต่ตอนนั้นเธอนะ ประมาทจนลืมที่นั่งที่น้องสาวบอกไว้แล้ว เออ อื้อ เสี่ยวเยี่ยน โชคดีที่เพื่อนร่วมโต๊ะเรียกเธอ ตาเยี่ยนจึงได้ที่นั่งในที่สุด วันอันน่าหวั่นใจก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ครูจะไม่พบความผิดปกติ แม้แต่เพื่อนร่วมโต๊ะก็ไม่ทันสังเกตเห็นอะไรผิดปกติ และเช่นนั้นแผนการแอบเรียนแทนกันก็เริ่มต้นขึ้น เด็กนักเรียนคนหนึ่ง กับคนเก็บของเก่าคนหนึ่ง ที่กำลังกลับจากโรงเรียน เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนวันนี้ และความรู้ที่ได้เรียนรู้ให้กันและกันฟัง วันนั้น ผู้อำนวยการโรงเรียนมาตรวจสอบเรื่องโภชนาการของเด็กๆที่โรงอาหาร ท่านพอใจกับอาหารกลางวันในปัจจุบันมาก แต่ขณะที่เขาจะไป กลับพบว่ามีเด็กคนหนึ่งนั่งกินข้าวอยู่ใต้ต้นไม้คนเดียว เขาเดินไปหาเด็กหญิง เธอชื่ออะไรจ๊ะ เฮาเสี่ยวเยี่ยน ก็เธอคนนี้แหละ หัวหน้าฝ่ายธุรการบอกกับผู้อำนวยการว่า ทางโรงเรียนได้ลดค่าใช้จ่ายให้เธอไปมากแล้ว มองเด็กตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า ครูใหญ่เดินเข้าไปถาม ข้าวหนึ่งชามเล็กๆนี้เท่าไหร่ ซีเลย ซีเลยเท่าไหร่ 4 สตางค์8แล้วผักกาดดองล่ะ เอาจากบ้านมา ก็คือคุณใช้เงินแค่ 48 สตางค์สำหรับมื้อกลางวัน แล้วมื้อเช้ากับมื้อเย็นล่ะครับค่ะ โรงเรียนมัธยมต้นเขตทหาร มื้อเช้ากินขนมปัง มื้อเย็นกินข้าว4 ตำลึง ไม่ซื้อผัก ไม่ซื้อหรอกฉันมีแตงกวาเปรี้ยวโดง ฉันชอบกินแตงกวาเปรี้ยวโดงที่เอาจากบ้านมาอย่างเดียว ท่านผู้อำนวยการฟังจบแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจ กลับไปก็เรียกประชุมทันที หัวข้อก็คือเรื่องอาหารกลางวันของนักเรียน โดยการประมาณการคร่าวๆ ค่าอาหารของนักเรียนหนึ่งคนต่อเดือนประมาณ 60 หยวน ครอบครัวทั่วไปสามารถรับภาระได้ แต่สำหรับครอบครัวของน้องน้อยที่มีฐานะยากจน กลับเป็นภาระที่หนักอึ้ง แล้วฝ่ายปกครองก็ถามกลับไปที่ผู้อำนวยการ เราได้ยกเว้นค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าหนังสือให้เธอหมดแล้ว คงไม่ถึงกับต้องไปจ่ายค่าข้าวให้เธอด้วยหรอกมั้ง แล้วมันจะมีอะไรที่ทำไม่ได้ล่ะคะ ผู้อำนวยการเตาบอกว่ารัฐบาลให้สิทธิ์เด็กได้เรียน โรงเรียนก็ต้องรับผิดชอบสุขภาพของเด็กๆ กินข้าวอิ่มยังไม่ได้เลย จะเอาอะไรมาเรียนหนังสืออย่างดี ผู้อำนวยการจึงตัดสินใจตั้งกองทุนช่วยเหลือนักเรียนยากจน นักเรียนชายเดือนละ 55 หยวน นักเรียนหญิง 60 หยวน ไม่เพียงเท่านั้น ผู้อำนวยการยังควักกระเป๋าซื้อชุดนักเรียนให้พวกเธออีกด้วย กลับถึงบ้านพี่สาวก็หยิบชุดนักเรียนออกมา แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ให้กับน้องสาวฟัง น้องสาวฟังแล้วดีใจมาก ได้ชุดนักเรียนแล้ว พวกเธอก็จะได้เข้าร่วมพิธีธงชาติได้แล้ว พวกเธอก็เก็บไว้ในใจ จำความช่วยเหลือของท่านผู้อำนวยการที่มีต่อพวกเธอไว้ สัปดาห์ใหม่เริ่มต้นขึ้น ครั้งนี้น้อยหน่าใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน และร้องเพลงชาติร่วมกับเพื่อนๆ เฝ้ามองธงชาติจีนสีแดงสดสวพลิ้วไหว ท่านผู้อำนวยการเห็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจจริงของเธอ รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง อีกฝั่งของไซต์งาน ถึงแม้พี่สาวจะไม่ได้เข้าร่วม แต่เธอก็ตั้งตารอวันจันทร์หน้าอย่างมีความหวัง วันจันทร์หน้า ก็ถึงตาฉันที่จะได้ใส่ชุดนักเรียนบ้างแล้ว ไปร่วมพิธีการเชิญธงชาติแล้ว ตอนเที่ยงเธอนั่งอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้าง ดึงตะปูไปด้วยท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วย แต่ดันไปโดนตะปูตำมือเข้า โอ๊ยโอ๊ย โอ้ย อื้อหือ เป็นอะไรเป็นอะไร คุณฟงที่อยู่ข้างๆได้ยินแล้วรีบเข้ามาดูสถานการณ์ เขาสั่งให้เลขาไปเอาพลาสเตอร์มาเร็วๆ เห็นเด็กขยันอ่านหนังสือขนาดนี้ คุณฟงสงสัยถามชื่อของเธอว่าอะไร ดิฉันชื่อเฮ่อเสี่ยวเยี่ยวเยี่ยน อ้าวเฮ่อเสี่ยวเยี่ยนเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อป้องกันไว้ก่อน แม้จะอยู่ข้างนอก เฮียเยี่ยนก็ใช้สถานะเป็นน้องเยี่ยน เย็นวันนั้นคุณเฟิ่งกลับถึงบ้าน เห็นลูกสาวฟังแต่เพลงทั้งวัน โมโหจนควันออกหู ก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน ทำไมความแตกต่างถึงได้มากมายขนาดนี้ เขาจึงเรียกลูกสาวออกมาอบรม บังเอิญจังเลยที่เพื่อนร่วมโต๊ะของเสี่ยวเยี่ยนคือเฟิงเขาเขาคุณฟงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไซต์งานวันนี้ บอกลูกสาว ได้ยินพ่อบอกว่าน้องเยเว่เก็บของเก่าที่ไซต์งาน เธอก็ปฏิเสธทันทีว่าพ่อโกหก เพราะเสี่ยวเยี่ยนอยู่โรงเรียนทั้งวัน สองคนยังเล่นปิงปองกันด้วย เพื่อให้ลูกสาวเชื่อ วันรุ่งขึ้นพ่อพาคุกุกุมาที่ไซต์งานรอเยเว่แต่ที่ไหนได้ วันนี้สองพี่น้องไม่มีใครมาที่ไซต์งานเลย คุกุกุจึงคิดว่าพ่อกำลังโกหก พอถึงวันจันทร์ไปโรงเรียน แต่เธอกลับพบว่านิ้วของเสี่ยวเยียนติดพลาสเตอร์ปิดแผลอยู่ นึกถึงคำพูดของพ่อ โกโกจึงงงงันในทันที มือซ้ายโดนตะปูบาดเป็นแผล ฉันยังให้คนไปเอาพลาสเตอร์มาแปะให้เธอด้วยนะ แต่เรื่องแปลกๆยังไม่จบแค่นั้น จนถึงวันอังคาร โอโคมองมือของเสี่ยวเยี่ยนอีกครั้ง แต่กลับพบว่าพลาสเตอร์หายไปแล้ว และมือก็ไม่มีร่องรอยบาดแผลใดๆ ยิ่งทำให้เธอประหลาดใจเข้าไปใหญ่ รุ่งขึ้นพบว่ามีพลาสเตอร์ปิดแผลที่มือของเสี่ยวเยี่ยน ยังไม่รู้สาเหตุ ในขณะนั้นเอง ผู้ใหญ่บ้านรีบวิ่งมาแล้วเรียกเสี่ยวเยี่ยนไป บอกว่าแม่ของเธอป่วยหนักและเข้าโรงพยาบาลแล้ว เพื่อหาความกระจ่างในเรื่องนี้ โคโค่จึงแอบตามไปที่โรงพยาบาลด้วย ที่หน้าห้องผู้ป่วย เธอเห็นนกนางแอ่นสองตัวที่หน้าตาเหมือนกันแปะ วันรุ่งขึ้นโคโค่แยกตัวปลอมของเฮอเสี่ยวเยี่ยนออกไปคนเดียว เฮอต้าเยี่ยน ฉันรู้แล้ว ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว ฉันพูดจบก็หยิบกระเป๋าเงินออกมาจากกระเป๋า บอกว่าตัวเองเก็บเงินไว้เป็นความลับไว้มากกว่า 1,000 บาท ให้พี่ใหญ่เอาไปให้แม่ใช้จ่ายค่าโรงพยาบาล เพราะเหตุการณ์ที่เจ็บปวดเมื่อวานยังติดตาอยู่ แม่ของพวกเธอไม่มีเงินจ่ายค่าโรงพยาบาล จึงไม่ต้องการเป็นภาระให้กับน้องทั้งสอง จึงจำใจถอดสายน้ำเกลือออก แต่พี่ใหญ่กลับไม่ยอมรับเงินก้อนนี้เด็ดขาด บอกว่าน้องชายใจดีกับเธอมามากแล้ว เห็นเจ้ายายดื้อด้านแน่วแน่ ด้วยความจำใจคู่ควรจึงเปลี่ยนวิธีอื่น นั่นก็คือช่วยพวกเธอเก็บของเก่า เธอเอาหมวกนิรภัยให้เสี่ยวเยี่ยน เก็บของเก่าที่ไซต์งานก่อสร้างของพ่อ แต่ขอลาครั้งสองครั้งยังพอไหวแต่ขอลาบ่อยๆ หัวหน้าห้องจึงไปบอกครูประจำชั้น ได้ยินว่าตอนเช้ายังกระโดดโลดเต้นอยู่เลย คู่ควรบายบอกปวดหัวขอลา ครูประจำชั้นคิดว่าต้องมีอะไรแปลกๆ แน่ เลยส่งนักสืบไปสองคน ตามหลังคุกคิกไป สองเพื่อนร่วมชั้นตามไปจนถึงไซต์งานก่อสร้าง แต่ดันเห็นคุกคิกกับน้อยนาเก็บของเก่า สองคนนั้นก็งงเป็นไก่ตาแตก ตอนที่พวกเขามา เสี่ยวเยี่ยนกำลังเตรียมการเขียนสุนทรพจน์อยู่ในห้องเรียน จู่ๆก็เคอพบเห็นสองคนที่ซ่อนตัวอยู่มุมห้อง อย่างหุยซางหงซิงออกมาเถอะ อย่าซ่อนตัวอยู่เลย หลังจากได้ฟังเรื่องราวของต้าเยี่ยนและเสี่ยวเยี่ยนแล้ว ทั้งสองคนจึงเปลี่ยนใจ ไม่เพียงแต่ช่วยกันปกปิด ยังโกหกอาจารย์ด้วย และยังไปเก็บของเก่ากับพวกเขาอีก วันนั้นพวกเขาอยู่บนถนนสายหลัก พบป้ายถนนชำรุดอยู่ชิ้นหนึ่ง พวกเขาทั้งหมดคิดว่ามันเป็นของเก่า และช่วยกันยกมันไป ไม่คิดว่าการกระทำครั้งนี้ เรื่องที่ให้เด็กๆแฝดสลับกันไปโรงเรียนถูกเปิดเผยออกมาแล้ว วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่จากกรมการขนส่งทางบกก็มาถึงสถานีรับซื้อของเก่า และเริ่มการสอบสวน ไม่นานก็ระบุตัวเด็กๆได้หลายคน ตามกฎหมายแล้ว การทำลายป้ายจราจรต้องถูกดำเนินคดีอาญา แต่เมื่อพิจารณาว่าพวกเขายังเด็กอยู่ จึงลงโทษเสี่ยวเยียนเพียง 1,000 หยวน และให้รับการอบรมทางความคิด โกโก้ถูกคุณครูเย่เรียกไปสอบถาม แต่เธอก็ไม่ได้บอกเรื่องที่พี่น้องสองคนผลัดกันไปโรงเรียนออกมา แต่เพื่อนอีกสองคนทนแรงกดดันไม่ไหว จึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดออกมา พวกเธอเป็นฝาแฝด คนหนึ่งชื่อต้าเยี่ยนอีกคนชื่อเสี่ยวเยี่ยน ป้ายถนนที่พวกเธอขายนั้นเสีย และที่ขายป้ายถนนก็ไม่ใช่เหอเสี่ยวเยี่ยน แต่เป็นพี่สาว เหอต้าเยี่ยน ครอบครัวของพวกเธอจนมาก เลยต้องเรียนหนังสือสลับกัน หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ ใจรองผู้อำนวยการจึงรู้สึกว้าวุ่น แล้วก็ให้เธอไปหาไดเยี่ยนที่ไปโรงเรียนวันนี้ แต่หาทั่วโรงเรียนก็ไม่พบไดเยี่ยน ขณะนั้นไดเยี่ยนกลับถึงบ้านแล้ว เธอวิ่งเข้าไปกอดแม่ ทุกคนรู้เรื่องค่าปรับและการเรียนแบบผลัดกันแล้ว เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นเธอก็ไม่กล้าไปโรงเรียน ต่อหน้าครูใหญ่ครูและเพื่อนๆในโรงเรียน โกโก้เล่าเรื่องทั้งหมดออกมา ณ ขณะนั้น โกโก้เหมือนโตขึ้นมาก ขณะนั้น รองครูใหญ่เดินเข้ามาพร้อมกับผลการสอบสวนของตำรวจ เขาบอกว่าจากการสอบสวนและตรวจสอบ ป้ายถนนที่เด็กๆขายไปนั้นเสียจริง ดังนั้นจะไม่ถูกปรับ แต่กูกูก็ยังรู้สึกเสียใจมาก เพราะเธอเพิ่งไปบ้านของห่านใหญ่กับห่านเล็กมา ได้เจอแค่คุณแม่ของพวกเขา พวกเขารู้ว่ากูกูกำลังจะมา เลยให้คุณแม่เอาชุดนักเรียนส่งกลับโรงเรียน ซึ่งมีเงิน 300 หยวนและจดหมายอยู่ด้วย กูกูกางกระดาษจดหมายออก แต่เรากลับซ่อนเรื่องการเข้าเรียนสลับกันไว้เสมอมันเป็นความผิดของเรา และยังเป็นความผิดของเราที่ไม่บอกความจริงกับท่านอาจารย์ถาว รวมถึงท่านอาจารย์ถาวด้วย เราอยากจะเรียกท่านว่าคุณปู่ เสื้อผ้าที่ท่านซื้อให้เรา รบกวนช่วยเราเอาไปคืนท่านด้วยนะครับ โอเคอ่านจดหมายเสร็จแล้ว อาจารย์ถาวก็ลุกขึ้นยืน ทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้ว ช่วยเอาไปให้ครูด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะจ่ายค่าปรับไปบางส่วนแล้ว ส่วนที่เหลือพวกเราพี่น้องจะเก็บของเก่าขายค่อยๆใช้หนี้ ใช้เวลา1 ปี 2 ปีก็ยังใช้ไม่หมด ใช้เวลา5 ปี 6 ปีก็จะใช้หมดค่ะ ช่วยบอกกล่าวคุณครูเมิ่งและคุณครูเจิ้งด้วยนะคะ ท่านทั้งสองเมตตาพวกเรามาก ในเรื่องราว ผู้จัดการไซต์งานก้มลงส่งถังเหล็กด้วยคำพูดอบอุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนออกเงินซื้อชุดนักเรียนด้วยความเมตตา เพื่อนร่วมห้องหยิบเงินเก็บส่วนตัวมาอย่างจริงใจ และความฝันที่ซ่อนไว้เมื่อแอบตัดกิ่งไม้กับหยาน ร่วมกันถักทอเป็นผ้าทอมนุษยธรรมที่งดงาม ความเมตตานี้คือผู้อำนวยการเต้า พูดด้วยน้ำตาคลอเบ้า แน่นอน ฉันจะต้องตามหาพวกเขากลับมาให้ได้ ตามกลับมา พูดจบผู้อำนวยการก็เดินมายังหน้าห้องด้วยสีหน้าหนักใจ ฉันต้องเห็นด้วยตาตัวเองว่าดยันและเสี่ยวเยี่ยนพี่น้องสองคนนี้ สวมชุดนักเรียน ร้องเพลงชาติและชักธงชาติขึ้นเสา ให้พวกเธอไปโรงเรียนด้วยกัน สุดท้าย ด้วยความช่วยเหลือจากครูใหญ่และครูอาจารย์และนักเรียน ทั้งสองคนจึงได้กลับไปโรงเรียน พวกเธอจึงไม่ต้องผลัดกันไปโรงเรียนเหมือนอย่างก่อนอีกต่อไปแล้ว เรื่องราวของยายใหญ่และยายเล็ก ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากสังคม ด้วยความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ แม่ของเสี่ยวเยี่ยนและต้าเยี่ยนก็หายป่วย พี่น้องสองคนสวมเสื้อผ้าฝ้ายลายดอก เดินไปโรงเรียนบนทางที่ขาวโพลนด้วยหิมะ ฤดูหนาวผ่านไปแล้ว ก็เป็นวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมามีชีวิตชีวา ฝาแฝดคู่นี้ ในที่สุดก็จะบินไปสู่ฤดูใบไม้ผลิที่สดใส การศึกษาควรเป็นการปฏิบัติที่อบอุ่นชีวิตด้วยชีวิต และยังเป็นการสั่นสะเทือนของปัจจัยแห่งความดีในกลไกสังคม ความดีในมนุษย์ ไม่เคยเป็นสัญลักษณ์ทางศีลธรรมที่แขวนอยู่ แต่เป็นการใช้ความเห็นอกเห็นใจเป็นเส้นขนาน และการกระทำเป็นปีกคู่ ในการทอผ้าสัญลักษณ์แห่งความหวังในช่องว่างของโชคชะตา เป็นผู้อำนวยการเต่า การศึกษาควรเป็นการกระทำที่ชีวิตอบอุ่นชีวิต และเป็นการสั่นพ้องของปัจจัยแห่งความดีในกลไกทางสังคม ความดีของมนุษย์ ไม่ใช่สัญลักษณ์ทางศีลธรรมที่ลอยอยู่ แต่เป็นการใช้ความเห็นอกเห็นใจเป็นแกนหลัก และใช้การกระทำเป็นปีก ทอเป็นเครื่องหมายแห่งความหวังในร่องแห่งโชคชะตา เพื่อให้ทุกดวงวิญญาณที่เติบโตไปพร้อมแสงสว่าง ได้สัมผัสแสงอรุณแห่งการศึกษา